สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องปองไปสุภูสุคนจ้า พี่น้องจ้ามือนี้ ทิปอยู่กับน้องชายเหมือนเดิมนะคะ เดอะฟันไม่อยู่เดอะฟันเดินทางไปกรุงเทพแล้วจ้าพี่น้องคะมือนี้ก็ น้องมาหาเพราะว่าทิปอยู่บ้านผู้เดียวเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ โอ้ยก็สิว่าเอื้อยเหงาเด้นั่นนี่นั่นก็เลยพาเอื้อยจวดว่าซั่นว่าจวดหยังมาติ เฮ็ดหยังเนาะเอาก็เศร้าใส่
มื้อนี้ผมว่าสิย่างไส้อ่อนแซ่บๆสู่พี่น้องกินครับ
<laughs> วันนี้ก็เลยอดเจอไม่ได้ไปจวดกับพี่นัทเลยนะคะเพราะน้องเฮ็ดโอดึกพี่น้องจ้าก็เลยไม่ได้ไปนี่ล่ะก็เลยเกรงใจพี่นัทกับแม่เพิ่นพร้อมเนาะมื้อนี้เพิ่นก็เลยสิมาพาพี่น้องย่างใส่กับบรรยากาศเขาก็บรรยากาศเย็นๆพี่น้องจ้าผุนกำลัง
ย่างไส้ครับบรรยากาศเย็นเย็นอุ่นอุ่นครับ
กำลังล้างอยู่จ้ะล้างใส่อยู่ ใส่อ่อนเนาะเขาเอิ้นว่าใส่อ่อนจ้ะ
ไส้อ่อนครับไส้อ่อน
ไส้อ่อนนะคะเดี๋ยวกำลังทำความสะอาดพี่น้องจ้าทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยเฮาก็สิไปต้มเนาะ
แม่นครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปต้มกันเลยจ้า เหตุการณ์รีดพี่น้องรีดอันอันข้างในมันออกมันบ่
แม่นครับ
อืมรีดรีดรีดออก
รีดออกซะหน่อย ผู้เฮ็ดแจ่วเนาะบัดทีนี้เนาะ
เพื่อเป็นผู้เฮ็ดแก้ว
เจ้าซั้นแหละ
<laughs> บ่ว่ากันช่วยกันช่วยกันแก้วเสียบเป็นบ่
<laughs> มื้อนั้นเจ้า เจ้า แจ่วแซ่บมื้อนั้นจำได้
เออจำได้โอเคแล้วจัดไป ตั้งเตาตั้งเตาพี่น้อง ติดแล้วบ่
<laughs> เอ้า
เอาคือบ่มีไฟ <laughs> หมุนไหมหมุนไหม
อย่าวูบติล่ะ
เออมันมักเป็นจังซี่ล่ะเออรอบสองจึงเป็นเออ
เออคันว่าติดแล้วก็
ตั้งตั้งหม้อก่อนพี่น้องจ้ามาต้มกันไปน้ำเดือดแล้วพี่น้องจ้าเอาใส่ลงพี่น้อง ใส่ลงไปต้มเลยจ้าเนี่ย นี่จ้ะเอาต้มแล้วเขาจังมาเอือบแล้วจ้ะพี่น้องเอือบแล้วเขาก็จังไปย่างจ้ะพี่น้องจ้า นี่อันนี้ก็มีแต่คนดังเลยพี่น้องอันนี้ก็น้องคือเก่า สวัสดีค่ะย่างคนสวย อืมอันนี้คนดังดังดังแบบ
ดังยุคใหม่
อ่าใส่วิธีมันใส่วิธีง่ายๆเนาะเออเดี๋ยวพี่น้องจ้า
ดังไฟสมัยใหม่ <laughs> ดังแท้ๆครับนี่
เอามาข้างเตาเลยจังซี่จ้ะมันจังบ่ได้หาแนวออย แนวออยยากเนาะอืม ตำเครื่องพี่น้องจ้าตำกระเทียมแล้วก็ พริกไทยขาวแล้วก็พริกไทยดำนะคะ คนกันด้วยเพื่อที่จะเอือบใส่อ่อนจ้ะพี่น้อง อืม แล้วก็โขลกเลยค่ะโขลกเลย
แต่ว่ามันคือทรงหลายอยู่เดะเนาะไส้
อืม ต้มสุกแล้วพี่น้องจ้าต้มสุกแล้วก็มาล้างน้ำแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้องเพื่อที่จะให้มันเย็นเพื่อที่เราจะได้มาคลุกเข้ากับเครื่องปรุงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพวงนมนะคะเป็นพวงนมพี่น้องอุ้ยพุ่น ซื้อมาน้ำนมยังไหลอยู่พี่น้องจ้าพวงนมอย่าง สุดยอดเลยจ้ะ พวงนมนะคะ กำลังแร่อันพวงนมพี่น้องจ้าพวงนมหนาเนี่ยเฮาก็เฮ็ดเป็นแบบ แบบนี้จ้ะ เออห้ามตัดขาดแต่ทำให้มันเป็นแผ่นเนาะอือเป็นตาเสียบเนาะ
นี่ล่ะครับ อีพู้นน่ะ คันเฮ็ดเป็นหัวใจได้ผมก็สิเฮ็ดล่ะครับตอน
แมนแมน นี่จ้ะ มือที่ที่เป็นซื้อมาแต่คลองถมพาพี่น้องไปย่างมื้อนั้นล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ แล้วก็มาหั่นหั่นเพื่อห่อได้ย่างล่ะพี่น้องเพราะอันนี้มันยังเป็นพวงอยู่เนาะ พ่อครัวได้เนี่ยมื้อนี้พ่อครัวเอ้ยคือสิแซ่บแท้ว่าพ่อครัวสุดหล่อได้มื้อนี้
ป๊าด แซ่บคักๆล่ะครับพี่น้องมื้อนี้โดนโดนเทื่อมาออกมา
อืม
พ่อครัว มาเป็นพ่อครัวครัวอีนางทิพย์ครับผม
อืม ครัวกับครัวอีหลีพี่น้องครัวหกอีหลีพุ่นน่ะ <laughs> กินแบบบ้านๆของเรานะคะ
<laughs> หลังจาก หลังจากที่ห่างหายไปนาน
ใช่แล้วค่ะ
<laughs>
มาจ้ะพี่น้องปรุงจ้ะบัดนี้ ใส่รสดีลงไปนะคะ
ใส่หลายแซ่บหลายครับ
กะเอาจ้ะกะเอา กะเอานะคะ
เออน้ำมันหอย
น้ำมันหอยจ้ะพี่น้องน้ำมันหอย ใส่น้ำมันหอยหลายๆก็แซ่บเด้
มันจะได้นัวๆครับแม่นมันจะได้เข้มข้นกัน
เวลาหมักแมน ใช่
เข้ากันดีเป็นตาหน่ายครับพี่น้อง
แมน จ้ะ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวลงไป ตามด้วยเครื่องที่เราตำนะคะ มีกระเทียมพริกไทยขาวพริกไทยดำพี่น้องจ้าใส่ลงไปเลยจ้ะ มือขยำเลยพี่น้องจ้ามือเข้ากระล่างแล้วเรียบร้อยจ้ะกินแบบบ้านๆเรานี่แหละค่ะ ส่วนผู้ใดมักใส่ผงชูรสน้ำตาลหยังก็แล้วแต่เลยนะจ้ะพี่น้องจ้าใส่ไปตามเจ้าของมักเลยจ้ะพี่น้อง ขยำให้มันเข้าเข้าเนื้อพี่น้องจ้าแล้วก็พักไว้ประมาณสิบนาทีก็ได้เนาะ
น่าจะ แม่นครับหมักหมักหมักไว้ก่อนครับ
สิบนาทีสิบห้านาทีแล้วก็ไปย่างกันเลยพี่น้องจ้าโอเคเดี๋ยวเราไปตั้งเตากันก่อนนะคะ ทานเท่ากับกาเลยได้พี่น้องจ้า เพื่อน อยู่กับน้องเหมือนเดิม มาพี่น้องจ้า ย่างมาที่นี่ย่าง ย่างนุ่ม
เอานมลงก่อนครับ
จ้าเอาเอานมลงก่อนพี่น้องจ้าป้าดนมรอบนี้ได้มาแบบแบบงามเลยพี่น้องอันที่ทิพย์ทายพี่น้องเบิ่งละจ้า อันนี้จะเป็นนมพวงนมนะคะได้มาแบบอุ้ยพุ่น มีตั้งแต่อันเนื้อนมคักๆเลยนี่ แบบมันนมนะคือเอิ้นมันนมเนาะ นมพวงบักใหญ่นึง
แม่นครับ
นี่ก็จะเป็นไส้อ่อนพี่น้องจ้าที่ต้มมาแล้วเราก็เข้ากับมักแล้วจ้า
อืม
อืมถือว่าเต็มเตาบ่ พ่อค่ะ
ถ่านเรา ถ่านเราสิบ่น้อยบ่ติ <laughs> เราบ่ได้เกลี่ยไฟ
<laughs> แล้วเราจังเพิ่มก็ได้เนาะ
แม่นครับ
อืม นี่จ้ะ ไปบัดนี้เรามาเบิ่งตอนมันเหลืองแล้วจ้ะเนาะ
อืม
เหลืองแล้วพี่น้องอู้เห็นบ่ถ้าเราต้มแล้วมันสิ มันสีเหลืองเร็วเนาะอืม
เหลืองเร็วครับ พู้นแหล้วพี่น้อง
นั่นน่ะ น่ากินมากเลยจ้ะ โอ้กลิ่นหอมเลยพี่น้องจ้ะ หอมมากเลย อืม สวัสดีค่ะพี่น้องจ้าสวัสดีเป็นทางการนะคะมาปรุงแจ่วพี่น้องจ้า อันนี้ก็จะเป็นน้ำมะขามแช่น้ำน้ำเปล่าแล้วนะคะ นี่ ห่อกระตวงแล้วห่อเอาตะน้ำเลยพี่น้องจ้า นี่ค่ะ ตอนลงไว้น้ำก็บ่เป็นหยังจ้ะ เจ้ามะขาม นี่ ปรุงมาที่นี่จ้ะ ใส่ผงชูรสนะคะ ใส่แค่นี้พอ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะตกใจนะคะ แล้วก็ ผักพริกพี่น้อง ข้าวคั่วนะคะ ตามด้วยน้ำปลา นี่ นี่จ้ะ โอ้ยแซ่บแล้วพี่น้องจ้านี่ ใส่ผักนะคะ นี่ต้นหอมชีไทยแล้วก็หอมแดงนะคะ นี่ แต่แซ่บป่ะพี่น้องจ้า อืมอ่ะซิมซิมมันเนี่ยมาสิซิมให้เบิ่ง อืม แซ่บเลยพี่น้อง โอเคเลยค่ะ
อีพี่น้องเป็นตาแซ่บก็ยังนี่ครับ เอาไม่ไหมหรือเอาไม่ไหม <laughs> อืม นมหมูเฮาก็สุกแล้วเด้อครับ ใส่เฮาก็สุกแล้ว
ย่างก็หน้าตาดีเด้อจ้า
ปัดที่โธ <laughs> น่าคิดว่าเขาฟ้าบ่เฮ็ดจิ <laughs>
นี่หู ก็เป็นตาแซ่บแท้ อันนี้คือนมหมูเด้อพี่น้องพูดนะ สุดยอดเลยจ้ะ นี่จัดจาน น้ำจิ้มก็มานะคะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
ใส่หมูเป็นตาแซ่บพี่น้องจ้า ไส้อ่อนนะคะ อันนี้คือไส้อ่อน
ย่างได้กรอบมากครับ
แมน เมื่อนั้นทิปซิมอันพวงนุ่มไปแล้ว แต่ว่าไส้อ่อนนี่บ่ได้กินโดนเลยพี่น้องจ้า เดี๋ยวทิปขอซิมไส้อ่อนก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง มาซิมไส้อ่อนนะคะ ซิมบ่ล่ะบิว
มา
ซิมดิเร็ว มาเฮาจุ่มใส่กันนี่เฮา
อีแจ่วครับเป็นตาแซ่บครับพี่น้อง
มาพี่น้องจ้าสองเอื้อยน้องซิม
อืม
อืม
แซ่บจ้ะแซ่บ
ครับพี่น้อง อืมครับ อืม เต็มเลย มามาพี่น้องกินน้ำกันมานี่ อ่ะ คนหั่นซิมดูบัดนี้ ไหนคนหั่น
มาแล้วครับพี่น้อง
อ่า
อืม
แซ่บบ่
แซ่บคักครับพี่น้อง
สุดยอดพี่น้องจ้า
มามาครับพี่น้อง
อืม
แซ่บคักมันเนี่ย
ใส่ผักพร้อมหุ่นอุ้ย
สวัสดีครับพี่น้อง
โอ้ยสวัสดีเป็นทางการพี่น้องจ้าเฮ็ดแล้วเรียบร้อยอุ้ยเฮ็ดโดนแท้
<laughs>
มา
โดนได้จักหน่อยครับมื้อนี้
สวัสดีเป็นทางการอีกรอบนึงจ้าพี่น้องค่ะโอ้ยมา แซ่บดินี่มาแม่มากินน้ำกัน
มาครับพี่น้อง
จวดจวดอันนี้แก้วผู้ใดเนี่ยแก้วแหวนบ่
เก๊กฮวย
เก๊กฮวยครับที่พูดนะ
โอ ยอ่างพี่น้องเนี่ยพูดน่ะ
มาครับพี่น้อง
โอ้สุดยอดเลยพี่น้องอากาศเย็นเย็น
อืม
เบิ่งโหลดขนาดคนอ้วนนั่งใส่เสื้อแขนยาว
เย็นแล้วจ้ะ
โอ้ยทิพหนาวพี่น้องจ้าที่ก็ใส่เสื้อคลุมมือก็เอาปั่นโซ่พี่น้องดู
เอามามาครับพี่น้อง
พุ่นน่ะเอา อืม ยังไงก็
นี่แหละครับ
ขออัน
ขออนุญาตขออภัย
ขอจวดก่อนเด้อพี่น้องจ้าจวดๆนะคะ กับบรรยากาศดีๆนะคะมื้อนี้พานลงมาอยู่ก็เลยแบบว่าน้องมาหาพี่น้องจ้าย่านเอื้อยเหงาคือว่านั่นล่ะคือจังต้นคลิปที่ที่บอกล่ะจ้ะพี่น้อง
นั่นแหละครับพี่น้องอืม
ว้า แซ่บทว่าจวดจวด อืม อาชีไม่เอาลูกขึ้นไปเดี๋ยวนี้เหมือนไม่ตี
มาครับพี่น้องแซ่บคักประเทศเนี่ย
อืม เห็นหมาบ่คือเฮาลูก อืมพวงนุ่ม อันที่แม่ข่าเพิ่นว่าหั่น
กินบ่ปากบ่ กินบ่ปากบ่แม่นว่าบ่แซ่บเด้อจ้ะ แซ่บหลายจนปากบ่ออก
อืม บอกพี่น้องฟังตัวกินเรื่องสั่งอย่างเนาะอืม
แซ่บคักครับมื้อนี้
ใส่เขากัน
เบิ่งแต่ผู้กินเนาะจ้ะว่าอ้วนหรือจ่อย
แซ่บบ่แซ่บดิ
แซ่บบ่แซ่บ
อืม
อืม
อืมแซ่บเนาะ อืมครับ อืม ยับไปข้างหน้านี่คือว่าอยากให้พี่น้องเห็น แนวแซ่บด้วยจ้ะนี่ อืม แซ่บ
แซ่บคักเมาจากปากแล้วครับตอนนี้มุ่มม่ำมุ่มม่ำแล้ว
เพิ่นนี่เฮ็ดโอพี่น้องจ๋านี่แหละตอนแรกว่าจะไปจวดกับพี่นัทเนาะพี่นัทค่ะขอขอโทษขออภัยหลายๆเด้ออุ้ย อย่าไปหาพี่นัทหลายเฮ็ดโอเลิกสามทุ่มพี่น้อง ก็เลยมาจวด จวดตอนสามทุ่มเลยอะ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่ทุ่มนะคะพี่น้องจ๋าจวดเพราะว่า น้องมาหามาหอดก็เกือบเกือบสามทุ่มครึ่งเนาะ
ครับ
อืม ฝ่ามาเลย อืม แบบ อันนี้ก็คลิปนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบว่า พี่น้องเพิ่นอยากให้ที่เพจแบบ วิธีขั้นตอนการเฮ็ดเฮ็ดนั่นนู่นนี่นั่นจังซี้นะจ๊ะทิพย์ก็เลยคลิปนี้อาจสิยาวแหน่จักหน่อยการเฮ็ด เฮ็ดขั้นตอน เฮ็ดเมนูนั่นล่ะพี่น้องจ๋า
ครับต้องใช้เวลาเดี๋ยวจักหน่อย
แม่น อันนี้คือทิพย์มีอันตัวซอยพี่น้องจ๋าบางครั้งอาจสิเป็นแบบว่าเสียงที่พากแหน่เสียงน้องพากแหน่จังซี้พี่น้องเพิ่นซอยกันจังซี้นะจ๊ะ <laughs> ถ้าถ้าทิพย์อยู่กับมากนั่นคือ มากนั่นเขายากพี่น้องมาก มากยากเฮาก็เลยทิพย์ก็เลยแบบเออสิฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วจังซี้นะก็เลยมาตั้งตั้งกล้องกินเลยจังซี้นะพี่น้องทิพย์ก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆแต่ว่าคลิปนี้เฮามีเวลาหลายพันลงมาอยู่จวดพี่น้อง <laughs> แมวไม่อยู่หนูร่าเริงนะคะ <laughs> โอ้ยมามาพี่น้องอากาศดีดี
อากาศดีดีครับมื้อนี้
อืม วานทำอะไรลูก อืม อ๋อโมเมนปั่นไรปั่นเราสิหันอีนาง
สองปั้นแล้ว
<laughs>
บ่แม่นปั้นน้อยเดะจ้ะ ปั้นใหญ่
อืม
อิ่มตำบักหุ่งเลยจ้ะ แต่ว่าต้องยัด
<laughs> อืมครับ อืม นึกว่าเปรี้ยวเปรี้ยวหวานอมหวานมะขาม
ครับครับ
ครับ
บอกผมเลยเด้อพี่น้องยามใดสิเซากินข้าวเหนียวว่าซั่น
อืม
<laughs> พอพอ
ครับ เดี๋ยวคราวหน้านะคะพี่นัทพี่นัทต้องมาค้างบ้านทิพย์นะคะ เพื่อที่จะจัดจุดจวดที่แบบบรรยากาศดีๆหลังบ้านพี่น้องจ้า ได้ได้ได้การค่ะ ว่าต้องไปเที่ยวไสไก่เนาะอยู่บ้านเฮานี่
บรรยากาศ แม่นครับ
อากาศดีแล้วก็ที่สำคัญว่าห้องน้ำอยู่ใกล้
อืม
อ่าที่ทำกินอยู่ใกล้อะไรเงี้ยนั่นแหละเป็นหยังที่คือถึงบ่อยากไปหาเที่ยวหม่องอื่นเพราะว่าที่มักอยู่แบบบ้านๆพี่น้องจ้า อืม บ้านเฮาน่ะมันดีแล้วเนาะ
แม่นครับ
อ้วนพร้อมเนาะอ้วน
อืม
อ้วนจ้ะ
<chuckles>
อ้วนอีหลีจ้ะ
<laughs>
ว่าสิเล่นฮูลาฮูปเล่นบ่ได้แล้วจ้ะ ท้องสิแตก
<chuckles>
จับคือหอดผ้าลงเลยเนาะ หอนใส่ระเบิดแบบนี้ผ้าลง
แม่นครับ
อืม
ขี่รถวีวีไปจั่งใดน้อลมเย็นช่วยๆ
อืม อาชิขึ้นไปนู่นเลย ไปนู่นเลยเดี๋ยวมันไม่ดี เยอะ อืม
แซ่บอีหลีครับมื้อนี้
อืม โอเคพี่น้อง คลิปนี้ทิพย์กะ มาตามคำขอนะคะพี่น้องอยากให้ที่เพจแบบว่าบรรยากาศแบบการทำกับข้าวชิวๆนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะทิพย์ก็เลย มีวิธีการเฮ็ดกับข้าวให้หลายนาทีจักหน่อยบ่แม่นน้อยพี่น้องหลายเติบอยู่แล้วจ้ะพี่น้องค่ะก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมแล้วก็ทุกกำลังใจเหมือนเดิมนะคะไปพ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ทิพย์กะกับน้องสองคนก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย